V Reporter Presented by TrueMove H 4G 3G และ Wi-Fi ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร CP เครื่องดื่มโค้ก
V Reporter Presented by TrueMove H 4G 3G และ Wi-Fi เดินทางมาถึงเรื่องราวของผู้แข่งขันในรอบ Blind Audition สัปดาห์ที่ 3 กันแล้วครับ ก่อนจะไปพบกับเบื้องหลังเรื่องราวแซ่บๆ ของผู้แข่งขันคนแรกในสัปดาห์นี้ เรามีความพิเศษจาก 3 หนุ่ม Music Director ประจำเวที เสียงจริงตัวจริง ที่เคยสร้างความประทับใจในการทำเพลง ให้กับผู้แข่งขันมาตั้งแต่ซีซั่นแรก จนทำให้หลายๆ คนประทับใจกันแบบสุดๆ ไปเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วครับผมต๋องครับ
ผมวุฒิครับ
ผมชัดครับผม
เด็กๆในปีนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นถ้าภาษาฝรั่งก็ต้องเรียกว่า young blood เป็นเลือดใหม่ที่โผล่ขึ้นมานะครับก็จะเป็นเด็กที่มีความสามารถในระดับหนึ่งเลยล่ะเพียงแต่ว่ายังอ่อนประสบการณ์ยังไม่ได้ผ่านเวทีอะไรมามาก ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่จะได้เห็นเขาเรียกว่าอะไรเดีย
ไม่มีการปรุงแต่ง
ใช่ประมาณนั้นครับผม
สำหรับเพลงใน Blind Audition ปีนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เรายังปีนี้เนี่ยเราโจทย์ไปที่เพลงที่คนรู้จักมากขึ้น
ครับ
นะครับว่าจะมีเพลงสากลเนี่ยน้อยลง แล้วก็มีเพลงที่เป็นเพลงไทยที่ฮิตเนี่ยเอามา
อืมอ่า อ่า
arrange ใหม่ให้เหมาะกับนักร้องเหมือนเดิม
อืมอืม
แต่ว่าคนที่อยู่ทั้งบ้านฟังเพลงก็จะรู้จักแล้วก็อินไปกับเพลงได้ง่ายขึ้น
กดดันไหมก็กดดันนะครับ เพราะว่า คือซีซั่นที่ 3 ก็คือ The Voice มันก็มีกราฟที่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับในมุมมองของเราเราก็พยายามหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาอยู่เสมอ
อืม
แต่ก็คือเราก็กลัวว่าซีซั่นที่ 3 สิ่งใหม่ๆที่เราพยายามค้นคว้าหรือว่าใส่เข้าไปในทั้งดนตรีแล้วก็ทั้งรายการเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ถูกใจคนดูซีซั่น3ที่เขารอคอยจะดูซีซั่น3อยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็กดดันเหมือนกันแต่ว่าคิดว่า ไอสิ่งที่เราทำเต็มที่มันน่าจะสื่อถึงอะไรเงี้ยก็ ประมาณนั้นก็เลยไม่กดดันมากครับ
สำหรับซีซั่นนี้ผมว่าท่านผู้ชมคงจะได้พบกับอะไรแปลกๆใหม่ๆอีกรูปแบบหนึ่งนะครับจะได้เห็น เด็กๆซึ่งเหมือนจะไม่มีอะไรแต่พอจับไมค์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งทันทีหนึ่ง หรือเห็นบางคนซึ่ง คุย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 กันอยู่เนี่ยแต่พอจับไมค์ปุ๊บเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง องค์ลงเทพลงอะไรเงี้ย ผมเห็นแล้วผมทึ่งนะ ผมประทับใจกับเด็กรุ่นใหม่พวกนี้มากนะครับก็ฝาก เด็กพวกนี้ด้วยนะครับอาจจะมีจริตอะไรที่ยังไม่ถูกใจพวกคุณนักแต่เขามีความบริสุทธิ์เขามีความน่ารักอยู่ในตัวลองรักพวกเขาดูแล้วพวกคุณจะหลงรักเขาครับ